ออกรถแล้วนะครับ เอาถึงบ่ลืมบ่ละบ่ลืมเลยเอาจัดงวดนี้ไปก่อนเลยครับเก้าสี่ห้าเจ็ดไม่เก้าหวยมีก็ โอเคครับอันนี้ลูก้า จ่ายเงินกับเขาไปทีเรียบร้อยละนะครับลูก้ากำลังจะไปยืนยันตัวสภาพเรื่องของสภาพตัวรถเดี๋ยวฝากน้องแบมฝากถึง เอฟ ซี ไปรอร้านบีการบริการจะได้ฟังครับน้อง
บริการดีมากๆค่ะ
ดีมากๆเลยมันก็
ค่ะ
ทางคือคำแนะนำเนาะที่คาดปัญหาอย่างก็คือคือช่วยทำความเข้าใจเนาะพูดง่ายๆเนาะครับทำความเข้าใจแนะนำในสิ่งที่คือเหมาะสมกับลูก้า
ค่ะ เจ้าแม่นค่ะ เจ้า
อ่าอย่างเช่นว่าการจัดไฟแนนซ์ก็อธิบายลูก้าให้ชัดเจนหมดวิธีในการขั้นตอนในการทำในการจัดเนาะอันไหนจะคุ้มค่าหรืออันไหนจะบ่คุ้มค่าเนาะครับพอลูก้าต้องได้สิ่งดีๆที่กลับไปเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวฝากน้องแบมถึง
เจ้า
เอฟ ซี บีหน่อยเราว่า มานอกมาเลือกตัดสินใจซื้อรถปีจะได้ของกันครับเบื้องต้นน้องน้องอั้นเนาะพอรถในเพจปีมา
เจ้าพอพอรถในไลฟ์สด
หัน ลบตักถามดู
อ๋อครับ
<laughs> ว่ารถยังอยู่บ่
อ๋อครับมีที่ไปที่มาของตัวรถชัดเจนเลยนะครับว่ารถว่าเจ้าของนี่อยู่ไหนมีตัวตนอยู่อยู่ที่แท้จริงปัจจัยรถอ่าประมูลมาแน่นอนนะครับรถบ้านเจ้าของขายเองนะครับเปิดพอไล่สดมาอะไรจะได้ต่อครับน้อง
ค่ะ ก็ทักหาแอดมิน
อ่าแอดมินครับ
ลองปรึกษากัน ลองทักถามดู
อ๋อ ครับ
แล้วก็แอดมินก็ตอบมาให้บริการโทรมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อประทับใจเลยมันก็
ดีมากๆดีค่ะ ดีมากๆเลย
<laughs> คือแอดมินคือคำตอบที่คือข้อมูลที่ชัดเจน
ค่ะ
เนาะอ่าครับไปเดี๋ยวเราไปหาตัวรถกันเลยนะครับ ลูก้ากันนี่เป็นพอเป็น อีซูซุดีแม็ก คือเป็นตัวยอดฮิตแถมหนึ่งกันเลยนะครับผมรถมีเลขไมล์วิ่งเพียง สองหมื่น กว่ากิโลเองรถเจ้าของเดียวป้ายแดงจากวัดหนานนะครับกันนี่เป็น อีซูซุดีแม็ก กับกันนี่เลย อีซูซุดีแม็ก ปี สองพันสิบเก้าครับ หนึ่งจุดเก้า เอส สีขาวรถเจ้าของเดียวป้ายแดงจากวัดหนานนะครับกับกันนี่เลย เดี๋ยวถามเขาต้องมาเปลี่ยนถามน้องอั้นห้องอ่ะนะครับ สภาพตัวรถนี่ต้องบ่าสายแต่งอย่างเขานี่เหมาะเลยไม่ต้องทำอะไรอย่างเพิ่มเติมละ
ชอบมาก
ชอบมากเลยมันก็ทั้งแม็กทั้งยางคือไม่ต้องทำอย่างเพิ่มเติม รถคือทั้งทั้งปีเนี่ยก็คือรับประกันตัวโครงสร้างหมายถึงว่าบ่มีจนนักน้ำท่วมพลิกคว่ำ warranty เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์คือตัวเครื่องยนต์มีปัญหาเกียร์มีปัญหาปีรับประกันทุกกรณีอ่าซื้อไปแล้วมีแต่เข้ามาสบายใจกันนี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขึ้นมาแล้วนะอ่าน้ำมันเครื่องฟรีน้ำมันเครื่องฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับฟรีกะโอนคือตัวอีกอย่างฟรีประกันภัยออกรถบ่ต้องจ่ายเงินบ่ต้องจ่ายเงินในเรื่องเป็นการใช้จ่ายเนาะคือน้องอันนี้เป็นดาวตั้งงบดาวหนึ่งแสนบาทนะครับดาวหนึ่งแสนบาทก็คือเงินดาวเนี่ยจะเป็นเงินดาวล้วนๆไปเลยจะไม่มีการใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับป่ะอ่านี่โอ้โหครับ สวยงามเลยเนาะน้องอันเนาะครับเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปเจิมที่วัดหนองแดงอีกอะอ๋อหนองแดงครับ อ่ะฝากน้องอันทำกำหนึ่งอ๋อ เอฟ ซี ปีเหรอ <laughs> อ่ะ
รถดีครับ
รถดี
บริการทันใจครับ
ครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณน้องอันครับน้องแบมมากๆนะครับตีไว้วางใจรถบ้านของผู้ยนตการของปีนะครับเอาไปใจก็ขอเฮ้อรถกันนี่นะขนเงินขนทองเข้าบ้านนักๆหลายๆขนเข้าจิ๊กๆนะครับขนแบบบยุดบยั่งเลยนะเออครับขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับร่ำรวยเงินทองขอบคุณมากครับน้องครับใช่ดีแล้วแนะนำบอกต่อปียิมเนอร์ออกรถแล้วนะครับ เอาถึงบะบะละบะลืมเลยเอาจัดงวดนี้ไปก่อนเลยครับเก้าสี่ห้าเจ็ดแม่ก้าหวยมีก็ อ้าวโทรมานะครับอ้าวจะร่ำรวยไปด้วยกัน อ่ะนี่คือผมก็ได้เนาะอ่ะเมียมก็พี่ อ่ะเจนหมดนะ เอออ่ะ
พอดีเนาะ
โอเคนะครับนี่ก็คือโจกไผ่มันมันเนาะโอเคขอบคุณมากครับผมครับผมครับ อันว่ากรรมเมก้านี่แปะไว้ก่อนเลยก็
ได้ครับ
<laughs> ถูกบทถูกเดี๋ยวว่าการทำกรรมแปะไว้ก่อนเนาะเอาคนบ้านใกล้กันนี่มาให้
ครับครับครับ
เออเนาะโอ้แต่นะนี่นะเออ
ถ้าถูกวันที่หนึ่งแบ่งครึ่งเหรอ
เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอกันหนึ่งเนอะครับ ครับ
จะร้องเลย
อาจจะลองละวันนี้นะโอเคขอบคุณครับน้องครับครับ ครับแม่ขอบคุณครับแม่ครับครับครับปีนะครับผมครับอ่านี่ครับ ที่ไปที่มาของว่าลูก้า happy คนขายปอก้า happy ทีมงานทุกอย่าง happy หมดนะครับเขาต้องคัดสรรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับอย่างเช่นรถกันเนี่ยนะครับเขาก็แนะนำขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์เอกสารเตรียมอะอย่างต้องแจ้อะอย่างจะได้ผ่องนะครับ อ่าแค่นี้ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีซูซุดีแม็ก ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดเก้า X เหล็กไม้วิ่งเพียง สองหมื่นแปดพัน กิโลลูก้าได้ไปนี่ว่าโอ้โหโคตรคุ้มเลยลูก้าที่ตามเพจผมมาตลอดเลยนะครับพอจากการรีวิวในการที่ไปที่มาในการซื้อรถมาจะได้นะครับนี่รถกันนี่ก็คือรถเจ้าของเดียวป้ายแดงจากวัดนานนะครับอ่ะโอเคเป็นที่เรียบร้อยละนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เมื่อกี้ได้หวยมาเรียบร้อยละนี่นะอ่ะเดี๋ยวไปรุ่นกันวันที่หวยออกวันที่สิบหกสิงหานี่ไปรุ่นกันอ่าเลขป้ายทะเบียนรถนะแม่ก้าหวยกับร้อยใจตังค์นี่ละโอเคนะครับฟังแถมกำหนึ่ง ลูก้าท่านไหนอยากได้รถตีกล้าห้ามประกันหลังการขายให้ทุกรูปแบบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตีเบอร์สามนี่เลยนะครับผมมีแต่รถดีรถงามรถกล้าห้ามประกันหลังการขายให้ทุกรูปแบบซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจ แม่กล้าเหรอเอารถแถมกันก่อน